ตำแล้วพะนะ
ตำแล้ว
เฮ้ย ตำแล้ว เฮ้ย ว้า ข่อยไง ว้า อีกแล้ว โอ้ย ตำแล้ว โอ้ พี่น้อง เฮ้ย ป๊าด ตัวนี้แม่ อู้ สวย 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 เอาสูตรพี่น้อง ขึ้นแล้วพุ่น สูตรหมูโดดดีๆ พุ่น เฮ้ย ดิ้น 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 หมูนี่โดดดีเด้นี่ ป๊าด ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ป๊าด เต็มถังแล้วพี่น้อง มีใบออกมาอีก โอ้ เต็มถังแล้วเว้ย ป๊าด เต็มถังแล้ว เต็มถังแล้ว โอ้ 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 เบิ่งหมายพี่น้อง ลำน้ำชี ถัดไปก็จะเป็นเขื่อนระบายน้ำวังยางพี่น้อง เบิ่งหมายเด้อพี่น้อง เบิ่งหมาย นี่ ทีมงานจะลงมุมนี่แหละพี่น้อง น้ำลึกจักหน่อยมื้อนี้ จัดเต็ม จัดเต็ม มาหลายคนอยู่มื้อนี้ หกเจ็ดคนพี่น้อง เจ็ดแปดคน ข้างเรือนะพี่น้อง มื้อนี้เตรียมเอาแพมานำ มันๆ ลุ้นกันพี่น้อง ทีมงานพี่น้อง กำลังวางด่างพี่น้อง ด่างกัดลงไปแล้ว ขึ้นแพ น้ำเลิกจักหน่อย ใส่แพล่องไป แล้วก็ค่อยไล่พี่น้อง มันๆ โอ้ บ่อนอยู่ บ่อนอยู่พี่น้อง บ่อนอยู่ น้ำมันขึ้นแน่อยู่พี่น้อง เอาก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายทีมงาน เอาเพิ่มขึ้นมามีเซียนอันครับ เซียนสมพร เอา มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน แปดผืน แปดผืน แปดคน หมายสวย ลำน้ำชี อุ้ย ออกได้ปะ เอาพร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว แปดผืน ทีมงานขึ้นแล้ว ขึ้นแหแล้ว อ๋อ เซียนแต้มยางใส่ เปิดหัวเลยเซียนแต้ม เอาสมาชิกใหม่ สมพร กับเซียนอัน เอาเปิดเลยเปิดเลยแต้ม ถึงด่างเลย โอ้โห งามงามงาม เอาไอ้เพียไป เอาไอ้เพียไปแล้ว เอาสมพรไปโอ้แหงามวะ เอา แต้มไป เอาเบิ้ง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 หลอดไปแล้วมุมนั่นล่ะ เบิ้งหันขืนอยู่มุมนั่นนะ มุดมุดสมพรมุดแล้ว มุดโดนนะ กำลังตุ่มแหตุ่มแหอยู่อุ้ย ไม่เท่านี่ไหม ไม่ โอ้ยไม่ยายจูจัดเลยยายจู นั่นไปแล้ว เสี้ยนหลอด เสี้ยนอัน น้องพง สามคนมุมนี่ เอาไปสิเปิดก่อน ล่อบอนมานะ ล่อบอนล่อบอน โอ้ยโดดออกอีกเฉยวะ ยังบ่น้อป่ะโดดออกวะ พี่บอลไหมสีถึงว่าเอาไหมเอานั่นหลอดโอ้อยู่ทางนอกกับทางใน ป๊อดพุ่นไหม เป็นคืนอยู่พุ่นทางนอกกับทางในวะว้ายถึงเท่านั้นว้ายปลาโดดเลยเฮ้ยปลาโดดเลยปะ เฮ้ยปลาเริ่มโดดวะ อุ้ย โอ้ปลาโดดออกได้วะ ด่างเข้าตะวันสูงหรือบ่สูงวะพี่น้อง เอาเทียนเตรียมบ่จงแล้ว บ่บอนก็ใส่เลยพะนะ กี่ของมุมนี่แหละพี่น้อง หนาไฟหนามันเลยพี่น้องแหคนละผืนกติกาคนละผืน เอาผืนไม่ได้แต่ว่าต้องผืนต้องขึ้นจากน้ำก่อน แหต้องขึ้นจากน้ำ ไป แล้วไปแล้ว งมกันพี่น้องโอ้ยโดดออกหลายเถอะวะ ด่างต่ำพี่น้องโดดออกหลาย ข้างล่างเป็นหินเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ พื้นก็เป็นหิน เป็นซี่เก่า กัดไว้มันใกล้ๆเขื่อน พอเปิดเครื่องมันนี่เขาก็เลยปิด โอ้เป็นหินเป็นหินทั้งล่างเป็นหิน เอาเก็บกันอยู่เก็บกันอยู่เก็บปลาขึ้นมาเรื่อยอยู่ เอามันหมานทีมงานอันเอามาอีกแล้ว <laughs> ปลาขาว เขาเกสิ เขาเกเขาเก เฮ้ยพงมุดวะ ฮะ พงมุดแล้วพงมุดแล้ว เฮ้ของไงสิ
ปลาไหลอยู่เดี๋ยว
เฮ้ยปลาไหลอยู่ ปลาไหลอยู่เอาไว้นั่นได้ มันหินหลายทั้งใต้พี่น้อง หลายพี่น้อง ห้าวว่าได้เป็นหิน ห้าวว่าได้แต่ว่าหลายครับนะ เอาเบิ่งเส้นหลอดขยับอีกแล้ว
แถวอะไรอยู่ดอก แต่พวกตัวใหญ่ที่เป็นตัวใหญ่
เออห้าวขึ้นมาเบิ่งห้าวขึ้นมาเบิ่ง เอาเส้นหลอดเสียมุมนั่นละ
มักคุณน้าพักว่าแบบ
เอาเข้ามุมเลยป่ะนี่ โอ้ยเบิ่งน้องพงห่าวมาพี่น้องป้า โอ้โอ้โอ้ป้าตรงนี้ไหม ปีหินข้างล่างเหยียบหิน ปลากระไรป่ะนี่ โอ้โอ้โอ้ปลากระไรเบิ่งเนี่ย ไม่กระไรอุ้ยโทษอีกปลาตัวใหญ่ตัววะ ปลา
มันยากยากแท้
ยากยากอุ้ยถ้าหินมาที ปลาไปกลุ่มใหญ่ ปลา เต็มแหเลย โอ้โอ้มาปลดมาปลด โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวตรงกายทั้งนั้นเดี๋ยวตรงกาย เอ้ยเบิ่ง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 ตรงกายเส้นหลอด เส้นหลอดเส้นหลอด ใช้ตรงกาย บ่ใหญ่ปานไหน โอ้ตรงกายรุ่นวัยรุ่นตัวนี้เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
ตกไปรุ่น
เอาตรงกายวัยรุ่นหน่อยตัวหนึ่งแล้ว เอาทีมงานสู้กันไป โอ้ขึ้นมาแล้วพี่น้องตัวแรก ใหญ่ๆ โอ้ยใหญ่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  อุ้ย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  เนี่ยงามเลยแซ่เลยเด้พี่น้องแซ่เลย ตองกายตองกาย โอ้สมพรเห็นแล้วเสียสมพร ตัวนี้ตัวนี้เอา เต็งไปทาหรอก เบิ่งกันเบิ่งกัน ชมเขาก่อน โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น โอเคอยู่ แต่บ่ปานใด เดี๋ยวมีตัวใหญ่อยู่บ่ใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้อง เอาเต็งไว้ก่อน เอา นี่สมพรก็หมดอีกว่ะ สมพร ถือตัวใหญ่อีกเตี๋ย เป็นมุดมุดว่ะ เอาพงจัดพง โอ้งามงาม เอามาเบิ่งสมพร เบิ่งหันเด็ด ตองกายขึ้นตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ตัวสองกำลังหลุน <laughs> มุดมุดอยู่มุดอยู่ สัมผัสไปบุ
โอ้ท่านนั่นหลายท่านแห่ง
โอ้ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวอ๋อ ออกันแล้วออกันแล้วฟังกัน อ๋อออกันแล้วเก็บไปเรื่อยๆส่วนมากปลาขาวพี่น้อง ตัวใหญ่กำลังห้นกันอยู่หาท่านพ่ออยู่ ก็ได้มาสองตัวแล้ว เท่าๆนี่ละ
ของหยาขึ้นเลย
เอามันหมานทีมงาน สู้กันยุ่นพี่น้อง
หาปลาใหญ่หาปลาหน่อยเด้บ่ได้หา
เทิงปลาน้อยปลาใหญ่
มันเราเขาบ้านเป็น10เที่ยเราบ้านเราเดียว
โอ้ยใส่แหหางพี่น้องได้แต่ตัวสวยๆเลยพุ่น เอา
เต็งไว้ เต็งไว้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 
โอ้ยขยับกันขยับกัน
อยู่ในแหบ่แม่นคือหนึ่งเลย
โอ้ยนี่แหกะหลายอยู่
เอ้านี่เต็งแล้ว
สิเต็งไว้ไว้ดิ มาสิเต็งให้
เอ้านี่
โอ้สิเต็งให้สิเต็งให้เบิ่งปลาเข้ากันโอ้
เอ้า
แหหางไหมพี่น้องได้แต่ตัวสวยๆเลย
น้ำมันก็น้ำไปกว่าอะไรก็ได้
โอ้พุ่น
เนี่ยตรงนี้
ปลานางปลากด สวยๆทั้งนั้นเลย ถุงนี่สวยถุงนี่สวยพี่น้อง
เป็นตะเหรียญ
โอ้นั่นๆๆงาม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  เอาเก็บเก็บเก็บ
เป็นตะเหรียญยังไงล่ะทีนี้
เฮ้ยเป็นยังไงเบี้ย ปลาไปทางนั้นไหม
อ๋อเพิ่นเห็นปลาบอดเอา
ปลาออกไปทางนั้นเร็ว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 จัดเนี่ย ปลาหลุดไปทางนั้นเอา
เอา แล้ว
ปลาคอพี่น้อง <laughs> แล้วเก็บใส่ถังเลยครับมื่อนี้ใส่ถัง ใส่ถังทุกคนเอาใบออกมาอีกแล้ว หุยเขาเกเอามาเบิ่งถังปลาในเที่ยมานี่ วันนี้ใส่ถังทุกคน เพิ่งตึกเมื่อกี้เทียหรอกพี่น้อง โอ้ปลาคอ เขาเกใส่ไง เขาเกใส่ไง เอามาเบิ่งเสียม เสียนต่อย ถังเสียนต่อย อัดถังทุกคนโอ้ยปากกาพี่น้อง ปากกาปากกาเอ้า โอ้ยปลานี่ก็มี ตายตายตายปลานี่ก็มีเห็นได้ปะตายไปปะ ปากกาปากกานี่ปากกา ปากกาสองตัว ปลาอีกำก็มีพี่น้อง มัน อุ้ยเอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว โอ้ยเสียต่อยมาอีกแล้ว อุ้ยปลาจอกด้วยนี่ ปลาจอกปลาจอกอุ้ยปลาจอก ปลาจอกกับปลาอุ้ยปลานกเขา ปลาจอกตัวหนึ่งปลานกเขาตัวหนึ่ง กระโดด เอ้ยปลาจอกมานี่ปลากด ปลากระเงี้ยปิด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  เอามาเบิ่งถังปลาเสี้ยนแต้มมัน ถึงได้ข้าวหนึ่งละพี่น้องมาเช็คยอดกัน โอ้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  แช่เย็นเลยพี่น้องมื้อนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฮะ ฮะ เซียนไผ่คุ้มเด้อป่ะนี่เซียนแต้มครับสมพร แต้มไปยังแต้ม
บ้านเนี่ยซองน้ำกัน
เฮ้ยเบิ่งพี่น้อง
บ้าน ตำนู่น มันจะสิออกเขาบอกออก
โอ้ยตามแล้วตามแล้วโอ้ยมีแต่หินอ๋อยายจูกเอามา
ตำด้วยตีนแห
พูด หลายหลายอยู่หลายอยู่ได้พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
ตำด้วยตีนแห
เอามาลุ่นตัวใหญ่มาลุ่นตัวใหญ่ หมดแล้วหมดแล้ว
ขาวมันเทิงแห
โอ้เอาปลาขาวก่อนนะ
มาเทิงแห
แต่ ตำแล้วได้พี่น้องตำแล้ว ปลาอย่างน้อยมาลุ่นมาลุ่น
ตำแล้วยันปลายังบ่
อุ้ย ปลาเจียนอันแม่ตัวใหญ่แท้ปลาขาวก็ใหญ่ครับ โอ้พี่น้องมือนี้มีแต่ตัวใหญ่พูน ถ้าพูดเราขึ้นมีแต่ใหญ่ โอ้ปลาขาวใหญ่ว่ะ เสี้ยนหลอดกับตัวใหญ่เอา ทางนี้ว่านแล้ว เอาลุ่นสมพรครับ
โอ้ปลาตัวนี้แม่
เสี้ยนแต้ม
นี่เป็นแหจากเทิงบ้านสะพานซื้อไม้นี่จะมาเบิ่ง บ่แม่น
ไม่แล้วสัตว์ไม่มา
สัตว์ไม้สิปลา นึกว่าปลา
<laughs> อ๋อขึ้นบ่ได้เหรอทั้งนั้น เอาแต่ละคนแม่เฮ้ยป่าแม่ ปลาขาวกับใหญ่พี่น้องใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
โอ้ ว่าคักๆด้วยนะ
พรคือยิ้มเนาะป่ะนี่ <laughs> สมพรคือยิ้มเปื่อยเอ้ย เอ้ยคือหินหลายแต่พี่น้องยางว่านี่มีแต่หินเลย สมพรก็ยิ้มเพราะสมเอ้ยอีกำใหญ่
ทำไงด้วย
ไปอีกำใหญ่วะ โอ้ยบ่เอาดอกตัวนี้ตัวใหญ่โพดอีกำอีกำไอ้เบิ่งไอ้เบิ่งไอ้เบิ่ง ไปอีกำใหญ่ ปลากระดำพี่น้องปลากระดำ ปลาอีกำอีกำปลากระดำโอ้โอ้โอ้สวยสวยสวย โอ้ยใส่ถังแล้วใส่ถังแล้วให้ในที่เห็นเขาเนาะจะโดดลงเด้อเอาไปทางนี้ป่ะนี่ ปลากระดำโอ้ปลากระดำพี่น้อง อีกำอีกำเอาเต็งเต็งอุ้ยอุ้ยหลุดออกมา เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เอาจัดไปจัดไปน้องพง โอ้หินหลายพี่น้องยางบ่ได้เลยยางเมื่อหันยางลงไปในน้ำ โอ้หิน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 
คือนี่นะมันเงือบมือมือมือมันคิดวัดออกมันเงือบ
เก็บไป สมพรยิ้มอีกแล้ว พี่น้อง สมพรยิ้มอีกแล้วไหม เอาปลาอย่างน้อปลานี่ขึ้นมาบางหันปลากระดำไปอีกำ ได้ปลาแปลกๆวะ ตัวนี้แล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว เฮ้ยคู่หนึ่งเลยไหม แม่กาดาว คู่หนึ่งเลยพี่น้อง เอ้ยหนึ่งคู่โอ้ยาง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 มีแต่หิน โอ้ลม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 
แหสิขาด
โอ้ยคู่หนึ่งเลยคู่หนึ่งเลยบ้านนี่ โอ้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 ย อึ๊บไปเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ยตัวนี้โดดระวังระวัง โอ้โดดโดดโดดเอาขึ้นมาสูงสูง โอ้ยอีกำอ๋อไปอีกำพี่น้องงามงามงามพุ่นใสสวยใสสวยเอาเก็บเลยเด้อเก็บเลยเด้อบ้านนี่
ตีนแหมัน
โอ้โอ้ปิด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  ใส่เลยใส่ถึงเลยสัน โอ้ยเจ้าอัน ออกเป็นรูปหัวใจเลยพี่น้อง พี่น้องเสี้ยนแต้มไหมออกแล้วไหม
ปลาบ้านตัวน้อย
ตองกายไงออก ใหญ่เล่นบ่ มีเสียดายเสียดาย
ยังต่ำแล้วต่ำคนแล้ว
โอ้โอ้โอ้เอาไหมเอาไหมไหมเสียออกไปเด้อครับยังเหลือปลาใหญ่มีอยู่ปลาใหญ่มีอยู่ อ๋อเตรียมทีมงานเตรียมแห เอาฟังฝุ่นแล้ว ยายเพียออกไปแล้ว ยายเพียออกไปแล้ว ต้อยออกไปแล้วต้อยจัด พุ่นโอ้ ยายเพียต่อเลยต่อเลย บ่แน่เด้อ เอ้ย โอ้ยหินแม่พี่น้องเอาโค้งเอาขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้ยขึ้นหิน
ตัวงามอยู่
ใส่ มันตัวงามมาดีเนาะ ปลาขาว ปลาขาวใส่ไงอยู่พี่น้องงามอยู่ โอ้ยยัง บ่เห็นเล่นบ่ ปลาดำเฮา
ครับเดี๋ยวมันพออยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่เมื่อวานตอนบ่มียังไงตัวบ่งาม
เอาทีมงานสู่กันไป ปลาใหญ่ยังมีพี่น้องหลุดไปหลุดมาอยู่ จังสิออกไผ มัน ไอ้ปลาคอ อ๋อเสี้ยนหลอดได้ปลาคอแล้ววะเนี่ย
ปลาโท
มา อุ้ย
แค่ล้วนเนี่ย
ปลาคอปลาคอโอ้ได้ตัวงามพี่น้อง
ล้วน
คุณ <laughs> เออ ปลาคอ
ปลาอีกำ
ปลาเอ้ยปลานั่นตัวนี้
ปลานกเขา
ปลานกเขา ว่าท่านเห็นอีกำหน่อยเนาะ โอ้ปลานกเขาปลานกเขา
ต้องมาหาเส้นแค่หาเส้นกับหกเส้นมาเนาะ
เออ
นี่ดอกปลาหน่อยนี่บนไปยืมเสียเส้น
เออ
เสียเปียกตัง
ปันห้าวไปห้าวไปอยู่พี่น้อง เอ้ยกำใส่ไงเลย เออกำใส่ไงใส่ไง ฝุ่นฝุ่นรุ่นนี้หลาย
หลายป่ายังหลายในหิน
โอ้กำรุ่นนี้ไง กำอีกกำ เอาพงโชงเนาะ นี่ <laughs> เต็มถุงเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปแซ่ถังได้ป่ะนี่พี่น้อง ไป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 โอ้ยยายจูคือหมุดคักแท้ ยายจู ไปยังอีก ฮะ
มุดหาปลาขาวน้อย
<laughs> เอาตัวใหญ่ หากันอยู่หากันอยู่ เก่งดิปลาใหญ่มันสิเก่ง สัวสิจนให้เฮ้านี่ก็ใช้เวลา แต่ละงานนี่ใช้เวลาครับ
เราเฮ็ดจังไส
แต้มตัวไกลอีกติ ตัวไกลรุ่นอีกโอ้รุ่นน้อยว่ารุ่นใหญ่ว่าท่านใดพี่น้อง ห้าวมาได้ตรงไกล เอาขึ้นมาก็พอได้เก็บได้อยู่ถือว่าได้ละมื้อนี้ ตัวใหญ่มันตัวใหญ่ ปลาขาวปลาหยังกับตัวใหญ่ แสดงตองกายสองตัวเลยสิ
ตัวเดียว
โอ้ตัวหนึ่งผู้ใดได้วะ โอ้นั่นเนาะเนื้อสมพรเนาะ รุ่นนี่รุ่นบ่ใหญ่ปานใด
มัน
กับหลอดก็ได้ตัวหนึง แต่ว่ารุ่นใหญ่ตัวถือตัวสู้ใหญ่เนาะ
นี่ก็นี่
โอ้ยตัวใหญ่ไปเนาะ เอาสู่กันไปทีมงาน
รอดได้เลย
ป้าวานได้ไกลแต่ว่า เพิ่งหันไหมเอาลุ่นกันมุดอยู่พี่น้องมุดอยู่ เอาทีมงาน หว่านแหหาปลากระดาง มัน
ปลา
ตำแล้วพะนะ
ตามแล้ว
เฮ้ย ตำแล้ว เฮ้ยว้าขอยไง ว้าอีกแล้วตำแล้ว พี่น้องเฮ้ย ว้าตัวนี้ไปอู้สวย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  เอาสูตรพี่น้องคือเราพุ่น สูตรหมูโดดดีๆพุ่นเฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้น หมูนี่โดดดีเลยนี่ ป๊าด ใส่ใหญ่ทั้งนั้นเลย ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ป๊าดเต็มถังแล้วพี่น้อง มีใบออกมาอีก โอ้เต็มถังเลยไหม ป๊าดเต็มถังแล้วเต็มถังแล้ว โอ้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  เอาพี่น้องสู่กันมาได้พักหนึ่งแล้ว หมาน ปลาขาว หมายนี่มีแต่ตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ๆเลยปลาขาวแต่ละชนิดนี่ใหญ่ ปลาอีกำ หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ปลา คอก็เห็นแล้ว ตองกายใหญ่ตัวหนึ่งกันบ่ท่านใดอยู่ มีคนสัมผัสแล้วแต่ว่าบ่ท่านจนพี่น้อง ปลายังแข็งอยู่พุ่นพุ่นพุ่นเอาขึ้นแต่ละคนพุ่นพี่น้อง มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยปลาขาว เอาทีมงานมันๆ เอามาเบิ่งถังปลาแต่ละคนพี่น้อง นี่ของเซียนต่อยเพิ่นมูลว่านกับว่านไปพี่น้อง อันนี้ของเซียนต่อยนี่น่าจะของเซียนต่อยแล้วนี่ ถังปลา โอ้พี่น้องเปิดขึ้นไหม งามงามงาม เอาตัวอย่างจากปลาโอ้ปลากดปลานั่น ปลาจอกปลาจอก ปลาขาวเก พี่น้องงามงามงามอยู่ ปลานกเขา ปลานกเขาก็มีสวยๆเลย ของเซียนต่อยโอเคใครเต็มถังแล้วพี่น้องคาดว่าสิเต็มละ เอามาเบิ่งของ ยายเพียบัด เราได้ปลาคอใหญ่เลยพี่น้อง พี่เราปลาคอใหญ่มาไว้ซื้อนี่ มาไว้ในน้ำพี่นี่ปลาคอใหญ่เล่า อุ้ยอุ้ยเฮ้ยปลาคอใหญ่เล่าเห็นบ่ อุ้ยนั่น นี่เราได้ปลาคอใหญ่พี่น้องเอาไว้นี่ก่อน เอาเบิ่งถังเล่าเบิ่งถังเล่าป่ะนี่ เบิ่งถังเล่าเบิ่งถังเล่า เอาใส่แน่ตัวนี่ จะเอาใส่ใส่ในไอ้เพี้ยนี่ ปลาขาวคือบ่หลายปานไหน โอ้ปลาขาวอะไรได้ของใหญ่แล้วโอเคโอเค เคลียร์แหอยู่เคลียร์แหอยู่ เอามาเบิ่งของ เสี้ยนแต้ม เสี้ยนแต้มเสี้ยนแต้ม โอ้เสี้ยนแต้ม เฮ้ย เขากุมก็งามแท้ ปาดมีแต่เขากุมเป็นหลักเลยวะ เฮ้ย พุ่นปลาขาวกุมเป็นหลักเลย ตรงกาย เท้าตัวโอเคอยู่นี่ โอ้หลาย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  เขากุมมีแต่งามๆเลยวะพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นเรางมอยู่เสียนแต้มงมอยู่ ห้าวขึ้นมาอีกแล้ว ยกโชว์ดู เฮ้ยถืออยู่ถืออยู่ เอาเก็บไปเรื่อยๆเอายายเพียก็ขึ้นแหพี่น้อง เอาปิดไว้ปิดไว้บัดนี้ปิดไว้ มัน โอ้เสียนหลอดหมุดอยู่พี่น้อง
มีวะ
สิมีปลาเพิ่นตามปลาตองกาย
บ่คือแล้ว
เด้อบอกคือฟังเด้อ
มาเบิ่งถุงปลาเล่า ถุงปลาเสี้ยนหลอด โอ้ งามงาม ถ้าใส่แหหางอู้หนักเถอะวะ โอ้หนักคักหนักคัก โอ้เบิ่งเบิ่ง โอ้หนักหนักหนัก ไป เอเล่เลยพี่น้อง หลายหลายหลายเฮ้ยมีทุรุ่นปลาคอกับมี ปลาคอกับมี โอ้ยหลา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 ยพี่น้องพุ่น พุ่นพุ่น เอามัน ทีมงานมัน หมุดบ่ท่านโพอยู่พี่น้อง หมุดบ่ท่านโพอยู่ สิเห็นปลากายไงบ่ โอ้ออกพะนะว่าออกไปแล้ว เสียดายเสียดาย อ้าวห่าวขึ้นมา <laughs> โอ้ยยายจูห่าวขึ้นมาบ่ได้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง หินหลายขึ้นยาก ไม่ได้หินเลยพี่น้อง โอ้ยเต็มเต็มเต็ม เฮ้ย
แล้วปลาใหญ่กะหาบ่พ่อ
เฮ้ย
ปลาใหญ่กับหาพ่อเลย
ปลาขาวไงตัวน่ะ ปลาขาวตัวนี้คือไงแท้
ปลาขาวนะเมีย
โอ
ปลาเมียปลาเมีย
้ ปลาแมวติดจังสิ โอ้ปลาขาวนี่เขาเอิ้นปลาขาวแม่ แต่มันเฮาเอิ้นตะเพียน คนละสูตรอยู่
ปลาใหญ่ดิ
เบิ่งกันนะ
บ่แม่น
โอ้ปลาขาวแม่ว่าตินี่
ปลาเมีย
ปลาแม่พี่น้อง
เอาปลาสิห้องบ้านเฮามีบ่
ปลาแม่ โอ้ปลาหางสันก็มีเอามันเอามาเบิ่งกัน
นี่ไหม
มาเบิ่งของสมพร เบิ่งถังสมพร โอ้มาเบิ่งถังสมพรบ่นี่แล้วหมุดอยู่
เอามาทางเหี้ยสวยแน่เตรียม
แล้วหมุดอยู่
เหียเสียไปเลย
เอาทั้งพุ่นกับหมุดพี่น้อง เบิ่งถังเราเบิ่งถังเรา เอ้ยเต็มถัง เฮ้ย ไป ผามีแต่ใส่ยังไงเลย ไป เบิ่งเลยโอ้ยปลาขาวไง ปลาขาวเกไงเฮ้ย ปลาเพียก็มี ปลาเพียปลาไปกำไหมพี่น้องมีสูนะสูแนว หลากหลายปลาวะ
ขึ้นมามันไทยบึ้ม
แจ้งน้อยก็เต็มถัง
ตอนนั้นมัน
ฝุ่นเรางุ่มอยู่ เรางุ่มหาอยู่พี่น้อง เอามันหมานทีมงาน มันหมาน เอามาหลุนยายเพีย ปลาชะโดยักษ์ มาเบิงมาเบิง แล้วว่าสู้แล้วนะพี่น้อง สู้แล้วสู้แล้ว โอ้ยมาเบิงมาเบิง
อยู่บ่ทันละ อยู่บ่ทันแต่ว่าศูนย์เที่ยหนึงแล้ว
มาลุ่น มาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น โอ้ยเป็นไดเนาะบัดนี้เป็นไดเนาะ สัมผัสทีนึงเอาเด้ เรามั่นใจในแห หลีดเราบ่ย่านเราว่าบ่มีขาด เฮ้ยมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วเฮ้ย มุดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ออกมา
เฮ้ยออกเว้ยออกบ่ บอกบอกบอกตาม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 แล้วตามแล้วคุมแล้วคุมแล้วพี่น้องคุมแล้วโอ้คุมแล้วคุมแล้ว โอ้ คุมแล้วคุมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
ใช่ละใช่ละ
นี่ละ
เฮ้ย ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
กวาดได้ละ กวาดได้ละ
ขอได้แล้วขอได้แล้วพันยืนบ่เอาเคลียร์ไปให้เคลียร์ไปให้เฮ้ยเคลียร์สิ
พันอยู่ เดี๋ยว ดึงแหกัน
ชะโดไงเออพันไป เอ้ยชะโดยักษ์ชะโดยักษ์ <laughs> ชะโดยักษ์เออยิ้มแล้วยิ้มแย้แย้งที่แหละพี่น้องท่านยิ้มแย้แย้เนี่ยบ่เหลีย โอ้ยตัวที่สอง โอ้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  เฮ้ยเฮ้ย
ออกอีกแล้ว
เฮ้ยออกผู้เดียวแล้วแม่ แม่ ตัวนี้คือไงอย่างเนี้ย อ้วนอ้วนครับ พี่พี่พี่ พี่ครับพี่ครับเฮ้ยตัวนี้พี่ครับว่ะ โอ้ยเบิ่งหัวเขาเบิ่งตัวเขาโอ้ยไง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  ไป ออกผู้เก่าอีกแล้วพี่น้อง โอ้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 ยโคตรหมานโคตรหมาน สมหมานคักหมานแหน่แต่นอกบ้านเนี่ย อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นบ่
ใหญ่กว่า
ว้าใหญ่กว่าตัวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวก่อนนะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว ทีมงานของแท้ ทีมแหพี่น้อง สู่กันมาพักหนึ่ง ปลาหลายพี่น้อง ปลาขาวนี่มีแต่ตัวใส่ใหญ่ๆ ปลาน้อยปลาใหญ่ ขึ้นแล้วเห็นหลายตัวแล้ว ว่านกันไป พี่น้อง ปลาคอ ตองกายแต่ตองกายใหญ่ๆนี่ก็บ่ทันได้อยู่พี่น้องบ่ทันจนอยู่ เอามันหมานทีมงาน เอาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ